สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทบทวนวิธีการแยกตัวประกอบของสูตรตัวนี้ครับ เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะมีการจำผิดจำพลาดได้นะครับ ในสูตรสูตรนี้ถ้าเกิดเราหมดแต่จำเราอาจจะมีโอกาสที่จะหลงลืมได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการที่จะทำให้อ่าตัวนี้เราจะไม่มีโอกาสลืมได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูกัน ตัวยกตัวอย่างสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สอง a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสองครับ ถ้าเกิดเราแยกเป็นตัว วงเล็บก็จะมีค่าเท่ากับก็คือ a บวก b คูณด้วย a บวก b รูปก็จะของมันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ วิธีการทำก็คือตีตารางสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยครับนี่คือ a บวก b จากนั้นเอาพจน์แรก a ข้างบน b อ่านี่คือพจน์แรกพจน์ที่สองอยู่ข้างล่างครับ อันนี้คือ a นี่คือ b จากนั้นเอามาคูณกันครับ a คูณ a ได้เท่ากับ a ยกกำลังสอง a คูณ b เท่ากับ a คูณได้เท่ากับ ab b คูณ a เท่ากับ ab b คูณ b เท่ากับ b ยกกำลังสองอ่ะคำตอบที่เราได้ก็คือ เท่านี้ครับ ก็คือเอา a ยกกำลังสองบวกด้วย สอง เอ บี บวกด้วย b ยกกำลังสอง เห็นไหมครับ ด้วยวิธีการแบบนี้จะทำให้เราสามารถที่จะจำสูตรต่างๆเหล่านี้ได้ โดยที่ไม่ต้องไปทั้งท่องจำสูตร อ่า อีกตัวหนึ่งก็คือ a ลบ b ยกกำลังสองอ่าก็คือมีค่าเท่ากับ a ลบ b a ลบ b นะครับ ถ้าเกิดเรา ทำเป็นตารางขึ้นมาเหมือนเดิม อ่า อันนี้คือ a อันนี้คือลบ b อ่า พจน์ที่หลัง พจน์ข้างหลังก็คือ a อันนี้ก็ลบ b a คูณ a ได้เท่ากับ a ยกกำลังสอง a คูณ b ลบ b เท่ากับลบ ab อ่า ลบ b คูณ a เท่ากับลบ ab ลบ b คูณลบ b เท่ากับบวก b ยกกำลังสองอ่า จากนั้นก็เอาพจน์ตัวนี้บวกกัน คำตอบที่ได้เท่ากับ a ยกกำลังสอง ลบด้วย สอง เอ บี อ่า บวกด้วย b ยกกำลังสอง เห็นไหมครับ วิธีนี้จะทำให้เราไม่ ลืมสูตรของอ่า a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าบวกหรือเป็นค่าลบ